มีผ้ามาเบงวิวมุมสูงอยู่ที่เพียงจันอากาศเช็มไซดีอยู่มันน้ยนี่มีเมฆเล็กน่อยอันนี้เป็นห้องเียนนี่ห้องเียนเอกชน สูงในเป็นห้องแฮมห้องแฮมของเวียดนามหน้าจะมเน็นของทนเวียดนามห้องแฮมเมืองทัน ไกลไกลปุบุบว่เป็นห้องแฮมอย่างไกลขนาดไหนตึ้งสูงไกลไกลั่างนั่นาจะเป็นห้องแฮมแถวแคมคลองกันนะ มันศูนยูนิเทลศูนใหญ่ยูนิเซลอยู่แถวบานน้านนาไซอันนี้เป็นหาอาหารเปิดใหม่่ น่าจะเป็นอาหารจีนนะเข็นเข็นโอจีนกับอาหารญี่ปุ่นเนี่ยแหละยังท่านเข้าไปกินเลยอโอ้จากจุดนี้เนี่ยไม่เห็นประตูไซเลยนี่คือประตูไซซุ้มเปิดเห็นเตยจอม ด้านหลังประตูไท้ก็เป็นนเงี้ม,มสั่งใหม่บริเวณขาวัจจันทร์ท่นมีเครนอยู่ถึงหลังคาเลยใกล้ๆก่านัังอยู่เนี่ยก็มีตึกทีก่กำลังก่อสร้างกันเลยมีรถเครนสั่งเยอะอันนี้ถนนข้าสารสิงหาไปที่ประตูไท้ จากากนลงหน้าประตูไฟดาดาคาเฟ่ดาดาคาเฟ่เป็นอ่านคาเฟ่ นิวไลน์นิวไลน์นี่เป็นพวงหมอพวงหมอสิบิตใหม่โรงกี้นี่ตอนเขาลงไปกินเข่ารถไลน์แต่นละไวมาตรงนี้ก็รถว่างๆนี่แหละตอนเพียงเนาะน,นี่ตอนเพียงคนเหลือเกียงอระจารย์อกไปหากินเขากินนัก ว่าฝนบนไหลยังมาอยู่แด้นี่ท้องฟ้าก,ก็เพราะฉนันแบบแจ่มไซส์ดอ,อกกะมีเมฆเนาะมีเมฆขึ้นนี่ฝนกระตุกยังจันเนี่ยธนาคารนั่นที่รายเลยอยู่ไหนธนาคารบินโดชัยนาอันนี้เมนธนาคารมารุฮานเจแปนมุมสูงเนาะมุมสูงแต่ว่าเาบ่ม,มีโดรนถ่ายเนอนทับโชมเท่ากั ทายอยู่ทั้งตึกสูงเรา่มยังจะกับผู้อ่านบรนเทือกในกับไลายเลยตึกสูงๆมัก็มีหลายอันนี้มันอยู่แถวบ้านน้องบอนเนาะที่เขา,าอยู่ที่เขาอยู่ทุดเขายายเนี่ยแลวบรรน้องบอนทั้งนี้ก็จะมีธน,นาคาร ICBC มีเลย ธาาคารในซีพีซีส้างซื้อไปหันก็เป็นถนนยังก็ลืมซื้อถนนถนนอาเซียนเนาะถนนอาเซียนอาเซียนโรสทางธนาคารในซีพีซีไปหันนะ พาชมบรรยากาศเมืองเยงจันทร์เตอนสวยๆนี่ตอนที่ตอน,ททนเที่ยงแล้วผมกนไปกินขา้าวากินหนามรถไล,ลยได้นเนยงจันทร์เลยรถจักรรถกระบะรถเก๋งเนาะเขาจะใช้รถส่วนตัวหลาย ถ้าสบมบรรยากาศหอมหอ,อบอีกหนึ่งท่านผู้ชมมุมที่เขาบ็เคยเห็เนว่าสินปะเพราะว่าช็อตหน่อยเนาะเขาจะได้มาถ่ายแบบนี้นะจะไล่กันไปตามถนนทดทางแล้วก็ถ่ายบ้านไทยเมืองแนวขึ้นตึกสูงต่างถ่ายบ้านไทยเมืองไ้เบิ่งเลย to say ยูนิเทลกันนี่เนาะศูนย์ยูนิเทลยูนิเทลก็เป็นบริษัทเกี่ยวกับเครือข่ายโทรศัพท์นั่นแหละโทรคม,มนาคมยูเล่าเนี่ยก็มีหลายเนาะนอกจากยูนิเทลเนี่ยก็มีเอพีเอลมีเอฟโฟนมีหลาย ก่อนจะจบคลิปเนาะทานผู้สมคลิปนี้ก็บมุ่ยยังหลายเนาะพาเบิงบันบเบิงเมืองพาเบิงตึกอาคารบ้านเรือนอยู่ภายในคนครลงเวจยงจัในปี์ในปี2023